สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนาคือเก่าเนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ ลาวพัฒนา มื้อวันที่ ยี่สิบเก้าเฮาก็ให้เด่นไว้สี่เจ็ดศูนย์ลาวพัฒนาก็ออก สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เนาะค่ะ เข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะลาวพัฒนาเลขเด่นของเฮามื้อวันที่ยี่สิบเก้า มื้อวันที่หนึ่งนี่เฮาก็มาเบิงมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้ เด่นตัวใดเฮาก็มาไปเบิงไปชมนำกันเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ หนึ่งเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด่นศูนย์สามหก สองตัวก็สิมีอยู่หกคู่หกหางเนาะค่ะก็สิมีเก้าสี่ห้าสี่สามศูนย์สามหก เก้าศูนย์ห้าศูนย์นี่แหละค่ะ คือลาวพัฒนาของเฮามื้อวันที่หนึ่ง เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เริ่มต้น เดือนใหม่เนาะค่ะ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเฮาก็ให้เด่นเอาไว้สี่เจ็ดศูนย์ลาวพัฒนาก็ออก สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เข้าเลขเด่นของเฮาเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะหมู่บ้านนี้ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งก็สิได้เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ มื้อนี้ลาวพัฒนาของเฮาก็เด่นเอาไว้ก็คือศูนย์สามหกเนาะค่ะ จับคู่ให้ก็มีเก้าสี่ห้าสี่สามศูนย์ สามหก เก้าศูนย์ห้าศูนย์นี่แหละค่ะ สามตัวก็สิมีอยู่ ห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะสามตัวก็สิมี สี่ หนึ่งหก ศูนย์ห้าสอง เก้า ศูนย์สาม หก ศูนย์สี่ ห้าศูนย์หก นี่ล่ะค่ะสิมีอยู่ห้าคู่ห้าหาง ลาวพัฒนาของเฮามื้อวันที่หนึ่งสิมีอยู่ห้าคู่ห้าหาง พี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะผิดถูกก็บ่ว่ากัน พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ สิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของทางช่องเฮาต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพบมาพ้อกันกับ ลาวสตาร์กับฮานอย แล้วก็ลาวพัฒนา ลุ้นรัฐบาลไปพร้อมๆกันนำเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังในหน้าที่การงาน การเงินกันสุผู้สุคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้ได้เป็นเศรษฐี กันทั่วหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ